สวัสดีครับและในวันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่สอง วันนี้เราแนะนำท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องเจ็ดจุด ชมกันเลยนะครับขับขี่นะครับ อย่าลืมนะครับสวมหมวกกันน็อกและถุงมือนะครับ ท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องเจ็ดจุดนะครับหนึ่งนะครับ สายตา สายตานะครับ จะมองตรง จะไม่มองสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปครับ เวลาเลี้ยวซ้ายก็หันมองซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็หันมองขวานะครับ อ่า สองนะครับ ไหล่นะครับ สามแขนนะครับ ไหล่และแขนนะครับ จะไม่ตรึงเกินไปนะครับ ปล่อยไปตามสบายสบายนะครับ สี่นะครับ มือนะครับ มือเราจะใช้แบบ V grip นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่แฮนด์ระยะห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ จะไม่จับแน่นเกินไปหรือว่าหลวมเกินไปนะครับ ห้านะครับ สะโพก สะโพกนะคือท่านั่งของเรา วิธีการหาท่านั่งนะครับ คือ ขับรถไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ลุกยืนขึ้นนะครับ แล้วก็นั่งเป็นแนวดิ่ง มันจะได้ท่านั่งของตัวเองนะครับ หกนะครับ คือหัวเข่านะครับ หัวเข่านะครับ ต้องใกล้ชิดกับรถให้มากที่สุดนะครับ เจ็ดนะครับ เท้านะครับ เท้าเหยียบบนพักเท้า ส่วนปลายเท้านะครับ เหยียบบนแป้นเบรกเพื่อพร้อมกับการเบรกนะครับ สรุปนะครับ วันนี้ท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องเจ็ดจุดนะครับ มีหนึ่ง สายตานะครับ สอง ไหล่นะครับ สาม แขน สี่ มือนะครับ ห้า สะโพก หก เข่า เจ็ด เท้านะครับ และ อี พี หน้า